กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ PeeLove IceLand วันนี้ผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมแค่อยากจะมาบอกว่า ไอ้ PUBG MOBILE นะครับ มันจะมีภาค2งั้นเลยผมเห็นในแอปมันนี่นะครับ แอปเนี่ยแป๊บนึง ในแอปเนี่ยแท็บอะไรเนี่ย มันมีให้ลงทะเบียนนะครับ กดเข้าไปดูแป๊บ รอแป๊บนึงนะครับ ผมก็ไม่ทราบนะว่ามันเป็น PUBG MOBILE ภาค 2 หรือว่า PUBG MOBILE อะไรสักอย่างเนี่ย เห็นมันเขียนว่า PUBG MOBILE 2 นะครับ พิมพ์ไปว่า PUBG MOBILE 2 อ๋อ นี่ครับเดี๋ยวกดไปที่ตรงเกมนะครับ มันจะมีนี่ ปกติผมเล่นอยู่2อันนี้นะ PUBG Mobile Lite แล้วก็ PUBG Mobile นะครับ แต่ภาค2นี่นะครับมันมีให้ลงทะเบียนนะครับ ซึ่งข่าวก็มีแค่นี้นะครับ คลิปก็ไม่ยาวนะ ประมาณนี้ แล้วก็เซิร์ฟจีนนะครับ แต่ผมลบไปแล้วไงพื้นที่ไม่พอ เดี๋ยวว่างๆเข้าไปโหลดมาเล่นดิ นี่ครับ ดูเลย เซิร์ฟจีนนะครับ Game for Peace นี่ครับ PUBG MOBILE ภาค 2 นะ อันนี้ผมรีวิวไปนานแล้วนะครับ มันมีให้ลงทะเบียนนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า มันจะมาจริงๆหรือเปล่า โอเคครับผมข่าวก็ประมาณนี้นะครับ PUBG Mobile ภาค 2 อาจจะมานะอาจจะมา แค่ PUBG Mobile เวอร์ชันปกติที่เราเล่นกันเนี่ย ก็ยังไม่มีปัญญาจะเติมแล้ว <laughs> มาภาค 2 นี่โอ้โหหมดหลายแสนแน่นอน โอเคครับผมก็มีเท่านี้แหละครับ ดูคร่าวๆนะ เนี่ยอย่าดูคลิปด้วย ภาค 2หรือเปล่า เขาจะทำเหมือนคอมขึ้นหรือว่าภาพสวยขึ้นรายละเอียดเหมือน PUBG Steam PUBG Lite ของคอมอะไรอย่างนี้ป่ะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับแต่อันนี้มาให้ดูนะครับว่ามันมีจริงๆมันมีจริงๆนะเว้ยมีให้ลงทะเบียนด้วยเนี่ยครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากหรอกครับมา ให้ดูเฉยๆนะครับว่า PUBG Mobile 2 เนี่ย มันจะมาแล้วนะครับจะมาลงมือถือนะครับแต่ของ Steam PUBG Lite ของคอมนะครับผมไม่ทราบนะครับว่ามันจะมีภาค2เนาะ แต่ของ mobile จะมาแน่นอนครับแต่ไม่ทราบนะว่าวันไหน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผม PeeLove IceLand ก็ มาให้ดูว่า PUBG Mobile ภาค 2 จะมานะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผม PeeLove IceLand ก็ไม่มีอะไรมากครับ มารีวิวและมาให้รับชมนิดๆหน่อยหน่อยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้บายจ้า